หมอปลายพรายกระซิบ เปิดคำทำนาย3อันดับเดือนเกิด ดวงดีประจำเดือนมีนาคม 2567 ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก หมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดัง ได้เผยคำทำนาย3อันดับเดือนเกิดดวงดี ประจำเดือนมีนาคม 2567 ทางด้านการงาน การเงิน ความรัก ดังนี้ อันดับที่ 1 เดือนมิถุนายน อันดับที่ 2 เดือนกรกฎาคม อันดับที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ ทางด้านหมอช้างทศพรศรีตุลา ก็มีการดูดวงการเงิน3ราศี ดวงชะตาการเงินล้น รายจ่ายลด รายได้เพิ่ม มีข่าวดี และมีราศีตัวเต็งเรื่องโชคลาภ หมอช้างทศพรศรีตุลา หมอดูชื่อดัง ได้เผยคำทำนายดวงการเงิน3ราศี ดวงชะตาการเงินล้น ดังนี้ ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดวงคนมีเงิน รายจ่ายต่างๆลดน้อยลง ในขณะที่รายได้มีมากขึ้น จากการทำงานที่หนักมากๆในช่วงนี้ ราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ปัญหาการเงินต่างๆเริ่มหมดไป ดวงกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา รายได้ปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน เป็นราศีตัวเต็งเรื่องโชคลาภ ส่งผลในทิศทางการเงินที่ดี รายได้เงินทองเพิ่มพูน แต่ต้องระวังในเรื่องของความใจร้อน อาจทำให้เงินที่คุณควรได้หลุดมือไป นอกจากนี้ หมอช้างเปิดดวงราศีเดือนมีนาคม 2567 ว่าราศีไหนต้องระวัง ต้องเตือน ดวงพบบททดสอบและปัญหาอุปสรรค ได้แก่ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ถ้าไม่นับเรื่องงานเรื่องอื่นๆ ดูดีไปหมด คนโสดอาจจะมีเซอร์ไพรส์ ได้พบความรักในเดือนมีนาคมนี้ หรือใครมีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว จังหวะดวงดาว เรื่องของคู่ครอง ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงิน และโชคลาภที่ดีด้วยซ้ำ เรื่องของการเดินทางจะส่งผลดี มีโอกาสได้เดินทางเยอะขึ้น หรือการเดินทางจะนำโชคนำข่าวดีมาให้ ต้องระวังเรื่องแรงกดดันจากที่ทำงาน บางทีสิ่งที่ทำอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ราศีตัวเต็งเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ ได้แก่ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน เป็นราศีที่มีโอกาสมีข่าวดีเข้ามา การเงินมีรายได้แบบไม่คาดฝัน และการลงทุนที่มีความเสี่ยง โชคลาภก็จัดเต็มทำให้มีรายได้ มีเงินทองเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น แต่เรื่องการทำงานต้องระวัง ช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป ชาวราศีพฤษภนั้นจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่าย ถ้าหากใช้อารมณ์มากเกินไป มันก็จะส่งผลไม่ใช่แค่เรื่องงาน บางทีมันอาจจะส่งผลต่อเนื่องถึงการเงินด้วย เงินที่ควรจะได้อาจหลุดมือไป ดังนั้นต้องใจเย็นๆ ราศีดวงรักก็รุ่ง เงินก็พุ่ง ได้แก่ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ความรักมีการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ 3 วันดี 4 วันไข้ แต่ว่าในเดือนมีนาคมนี้ จังหวะดวงดาวเปลี่ยนแปลงคลี่คลายทำให้คนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ความรักก็จะพบกับทางสว่าง พบทางออกที่ดี ส่วนคนโสดก็ต้องย้ำว่า ราศีเมถุน ดวงในเรื่องของทางไกล การเดินทางจะส่งผลดีกับชีวิตในหลาย ๆ ด้าน อาจจะเดินทางไปพบ หรืออาจจะเป็นคนที่เดินทางมาจากแดนไกล ราศีดวงการงานก้าวกระโดดสู่โหมดจริงจัง ได้แก่ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม เป็นราศีที่ดวงค่อนข้างแรง หลังดวงดาวธาตุน้ำจะส่งผลให้ตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ในจุดก้าวกระโดด มีโชคในเรื่องของการเดินทาง เป็นการเดินทางที่ทำให้เกิดโชคลาภหรือเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของการงานที่เข้ามาด้วย ในเดือนมีนาคมนี้ รายจ่ายต่างๆก็จะลดไปเยอะ การงานการค้าขายก็จะดีขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องความรัก พระศุกร์เข้ามาแทรกพระเสาร์ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ราศีที่ดวงต้องระวังการใช้เงิน ได้แก่ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน รายได้เริ่มที่จะชะลอตัวลง เงินบางอย่างที่มันควรจะได้ อาจจะถูกเลื่อนออกไป หรือว่าอาจไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่ตั้งใจ แถมดวงในเรื่องการจ่าย ก็เป็นราศีที่กระเป๋ารั่วในเดือนนี้ ใครที่มีพื้นฐานการใช้เงินไม่แข็งแรง อาจมีปัญหาในเรื่องหนี้สินเกิดขึ้นได้ง่าย เตือนเรื่องการทำงาน เป็นราศีที่มีโอกาส เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เข้าใจผิด สื่อสารกันผิดพลาดทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่าในเรื่องของการทำงานก็ได้ ผลจากราหูอมจันทร์ รักต้องระวัง ได้แก่ราศีกัน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ย้ำว่าราศีกันเจอพระราหูย้ายมาตั้งแต่ 17 ตุลาคม ปี 2566 ในรอบ1ปี จะมีช่วงเวลาที่ราหูแรง 4-5 ครั้ง ครั้งแรก คือในคืนวันที่ 24 ถึง 25 มีนาคม จะส่งผลกระทบโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก เรื่องปัญหาความเข้าใจผิด การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เรื่องมือที่3ส่วนการงานต้องระวังเรื่องการพูดคุย การเจรจา จะเซ็นสัญญาต้องระวังเรื่องเอกสาร ปัญหาเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสี แต่ข่าวดีก็จะมีโชคลาภเข้ามาบ้าง อาจจะมีโอกาสถูกรางวัล ได้เงินได้โชคมาบ้างเล็กน้อย ราศีที่ดวงพบรักดี คนดีๆเข้ามา ได้แก่ราศีตุล ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายน ความรักคนโสด ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มีโปรโมชั่นฮอตจากคนที่เข้ามา แต่ถ้าเลยไปเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมแล้ว อาจจะต้องกลับไปนั่งเหงาคนเดียว คนมีแฟนมีพัฒนาการเรื่องอนาคตเพิ่มขึ้น มีโอกาสมั่นหมาย แต่งงาน มีครอบครัว ราศีดวงการงานรุ่ง การลงทุนต่อยอด ได้แก่ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม เป็นราศีที่มีการขยับขยาย มีข่าวดีในเรื่องของการทำงานอย่างต่อเนื่อง อาจจะมีภาระความรับผิดชอบเยอะขึ้น เช่นมีลูกน้อง มีบริวารที่มากขึ้น แต่มันก็จะหมายถึงเรื่องของตำแหน่ง และความก้าวหน้าในเรื่องการทำงานที่ดี ย้ำว่าในจังหวะเรื่องงาน อาจส่งผลต่อเนื่องถึงเรื่องการเงิน ให้จังหวะที่ทำในเชิงของรายได้มีความคึกคัก และมีความก้าวหน้ามากเป็นพิเศษ ราศีที่ดวงปัญหา108เรื่องความรัก ได้แก่ราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้ เป็นเดือนแห่งความวุ่นวาย จังหวะดวงดาวมันส่งผลให้เกิดปัญหาในหลายบ้าน ภายในครอบครัว เป็นประเด็นสำคัญที่ชาวราศีธนูต้องเอาใจใส่ให้มากเป็นพิเศษ และในเดือนนี้ต้องใจเย็นๆกับเรื่องความรัก กับเรื่องของการพูดคุยเจรจาในครอบครัวให้มากเป็นพิเศษ ราศีที่ดวงมีเงิน ใช้แบบสบายหายห่วง ได้แก่ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่า ดวงดาวแรงๆทั้งหลายได้โคจรออกไปแล้ว เรื่องปัญหาความวุ่นวายทั้งหลายในเดือนมีนาคมนี้ ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดี แถมดวงดาวการเงินยังอยู่ในจุดที่แข็งแรง ทั้งในเรื่องของรายได้ ก็จะมีการปรับเปลี่ยน มีทิศทางมีข่าวดี ในเรื่องของรายได้ที่มากยิ่งขึ้น หรือบางคนก็อาจจะมีลุ้นในเชิงของโชคลาภก็เป็นได้ ราศีดวงชะตาคนมีเงิน ได้แก่ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม เป็นราศีที่เอาเฉพาะเรื่องการเงิน รายจ่ายต่างๆ ก็จะลดน้อยลง แถมในฝั่งของรายได้มีเข้ามาเพิ่มขึ้น คุณเป็นราศีที่เหมือนกับช่วงที่ทำงานหนัก มีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินหลายทางเข้ามา เดือนนี้ก็สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบได้มากยิ่งขึ้น ที่ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษนั่นคือ ความแรงของดวงดาวมันยังส่งผลในเชิงของปัญหา และเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องสุขภาพ สุดท้าย ดวงที่ต้องระวังผลจากราหูอมจันทร์ ได้แก่ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม ถึง 13 เมษายน ราหูอมจันทร์ ช่วงประมาณวันที่ 24 ถึง 25 มีนาคม 2567 ส่งผลกระทบต่อชาวราศีมีน ที่อาจจะให้เจอพลังในด้านลบ ต้องระวังเรื่องการเงิน การเซ็นสัญญา การให้กู้หนี้ยืมสิน ข้อผิดพลาดทางด้านการเงิน ทรัพย์สินของมีค่าสูญหาย ต้องดูแลให้มากเป็นพิเศษ การไปทำกิจกรรมอะไรที่มันดูโลดโผน ไปปีนเขา ดำน้ำ ต้องใจเย็นก่อน เพราะเป็นช่วงที่มีความเสี่ยง ต้องใช้ชีวิตให้มีสติมากขึ้น แต่ข่าวดีก็มี คือเรื่องของโชคลาภ จะเป็นคนที่มีซิกเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ นึกอยากจะลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงๆ ให้มั่นใจในความรู้สึกของตัวเราเอง เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง